ค่ะสวัสดี ลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีงานมานำเสนอทั้งหมด 9 เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อ และเหล็ก SUP 9 ค่ะ เล่มที่ 1 นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อนะคะ เป็นงานโบวี่ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.2 นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ค่ะเล่มที่ 1 ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 2 เป็นมีดทรงปลายบัวนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.4 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 5.3 นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่ม เล่มที่ 2 ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม ค่ะเล่มที่ 3 นะคะ เป็นมีดแคมป์งานตีผิวไฟนะคะ แต่ช่างจะขัดผิวไฟออกนะคะ ให้เหลือเป็นผิวแบบนี้ค่ะลูกค้า แต่สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ รับประกันความคมรับประกันงานสวยแน่นอนค่ะ ตัวสันแต่งสันอยากสวยงาม สันจะหนาอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ลูกค้าตัวด้ามความยาว 5.3 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มที่ 3 ราคา 890 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 4 นะคะ เล่มที่ 4 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ เป็นมีดแคมใบขัดขาวความยาว 10.7 นิ้วนะคะ ลูกค้า ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 4 ราคา 1,090 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 5 นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 ค่ะ เป็นมีดแคมใบขัดขาวความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ลูกค้า เล่มที่ 5 ราคา 1,090 บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ 6 นะคะ เป็นมีดแคมลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว ตัวสันจะหนาอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว 5.5 นิ้วนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 เล่มที่ 6 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 7 เป็นมาเชเต้ ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5 นิ้วนะคะ 5.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 7 ราคา 1,190 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 8 เป็นแลมโบ้ตีผิวไฟนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว 5.5 นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่ 8 ราคา 1,090 บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่ 9 ก็เลมโบ้เหมือนกันนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้ว ความกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว 5.5 นิ้วนะคะ ราคา 1,090 บาทรวมส่งนะคะ ใครพร้อมโอนโอนได้เลยนะคะ คุ้มกว่าเยอะ ถ้าปลายทางจะบวกเพิ่มอีก 100 บาทเสียดายตังค่ะลูกค้า